มาค่ะวันนี้เราก็มาดูนะคะในตัวสไปเดอร์แมนนะคะ ก็เห็นคนรีวิวกันเยอะมากเลยค่ะ แต่วันนี้ขอเลือกเป็นโรงของ Embassy นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าที่เลือกเป็นโรง Embassy เพราะว่าเป็นโรงที่ชอบมากๆลองมาหลายโรงแล้วนะคะ แต่ที่นี่บอกเลยว่าถูกใจนะคะ มีทั้งโรงแบบนอนแล้วก็ที่สำคัญคือเล้าคือดีมากนะคะโอเคค่ะหลังจากเราซื้อบัตรมาแล้วนะคะ เราก็เข้ามาที่เคาน์เตอร์นะคะน้องเขาก็จะอธิบายนะคะว่าเราสามารถใช้อะไรได้บ้างในเรานะคะนี่ตัวของเราเองอะค่ะก็จะมีในตัวของ Welcome Drink นะคะโหมาถึงก็จะเสิร์ฟอย่างสวยงามเลยค่ะ มีผ้าอุ่นนะคะแล้วก็จะมี Welcome Drink นะคะ แล้วก็จะสามารถนะคะไปใช้นะคะในตัวเราได้เลยค่ะ ในตัวเรานะคะก็จะมีอาหาร ของว่างนะคะหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ เป็น ของหวานของคาวเนาะกรุบกรอบนะคะ ครบเลยนะคะ บอกเลยว่าในราคาปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นโต๊ะเดี่ยวเนาะอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดใครถือบัตร VIP นะคะของตัวกรุงศรีหรือบัตร กรุงเทพก็จะลดประมาณ 50%นะคะ แล้วก็ในตัว AIS ก็จะเข้าเครือลดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แต่ตอนนี้ก็นะอันนี้จะเป็นในตัวของลาวนะคะที่มีทั้งเครื่องดื่มด้วย แต่เครื่องดื่มเป็นเอ็กซ์ตร้าต่างหากนะคะ แต่นอกนั้นคือคุณสามารถ ได้หมดเลยกาแฟชาขนมอะไรเงี้ยเติมได้เรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นชานะคะบอกเลยว่าชาดีมากนะคะ ของ TWG นะคะ ปกติก็ไปกินตลอดนะคะ แต่ที่นี่บอกเลยว่าเสิร์ฟอย่างดีเลยนะถ่ายรูปนิดหน่อยกรุบๆนะคะ สวยงามนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวนะคะก่อนเข้าไป แล้วก็ดื่มชากันไปเรื่อยๆ รอเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคถึงเวลาแล้วเราก็เข้าไปดูกันดีกว่าค่ะในโรงหนังนะคะ มาดูกันว่าสไปเดอร์แมนจะสนุกอย่างที่ทุกคนพูดกันหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเข้ามาในสวนวันนี้เป็นโรงสองนะคะ เพราะว่ามาคนเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในโซนของ Lounge ของ AIS นะคะ ปกติก็มาใช้ที่นี่แต่ว่าก็ใช้ข้างนอกเนาะ พอมาถึงนะคะ น้องพนักงานก็จะออกมาต้อนรับนะคะ แล้วก็จะพาเรานะคะเข้าไปนั่งที่นะคะ บอกเลยเป็นเตียงนอนโอ้โห ดีมาก เสียงเสริงชัดเจน หลังจากดูจบนะคะ บอกเลยว่าอิ่มหนำพีมันมากค่ะ ก็เข้ามาห้องน้ำค่ะ ถ่ายรูปนิดหน่อยนะคะ กรุบกรุบเนาะโอเคค่ะ เสร็จปุ๊บก็ออกมาดื่มชาจ้ะ ก็ยังใช้เราได้ปกติเลยนะคะ ตรงนี้เนาะก็อยากกินอะไรก็สั่งกาแฟได้เต็มที่ค่ะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าสำหรับใครที่ กำลังคิดอยากจะไปดูหนังแนะนำนะคะโรงที่เอมบ s ซีเลยค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ กับราคาที่จ่ายไป ลองดูนะคะ